อยู่กัน อยู่กันเยอะไหมนี่หลังเดียวหรือสองหลังลูก
สองหลังครับ
สองหลังหลังนี้อยู่กัน
อยู่กันสองคนครับ
และหลังนี้
ผมก็ดูแลอยู่ฮะเอาไว้เก็บพวกของเก่าที่เวลามันจะเปียกฝนนะครับ
อ๋อ แล้วแล้วลูก
แล้วไงครับ
ตกลงลูกอยู่กับใครสองคน
ลูกอยู่กับภรรยาครับ
ภรรยานะ
อยู่กับแฟนนะ
อืมแล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
เก็บของเก่ามั่งแล้วก็หลายๆอย่าง
อ๋อ อ๋ออะไรอย่างเดี๋ยว
เผาทุ่งเผาถ่านด้วย
เอารีบรีบล้างมือเดี๋ยวคุยอะไรนิดนึง
ได้ครับ
อ๋อนี่ใช้ไม้อัดนอน ไม่เป็นไม้อัดนอน โอ้บันไดขึ้น เนี่ยโยมดูต้นทุนนะคนต่างกันก็ดู ตรงนั้นก็เป็นน้ำแต่เป็นน้ำน้ำคลำอยู่ข้างหลังข้างล่าง แต่เขาก็ใช้ชีวิตแบบที่เขาอยู่ได้ เราอาจจะ ไม่ได้ใช้อย่างนี้เราก็อยู่อีกแบบของเรา ก็มีหลายสไตล์หลายรูปแบบ โยมเอาไปดูเป็นครูอาจารย์เนาะนะ ลองลองคุยดูพอมีอะไร ที่จะน่าสน เดี๋ยวคนนี้มีอะไรที่ น่าคุยนิด แต่ดูว่าเขียวเงี้ยแต่มีอะไรคุย อ่านั่งลงก่อนได้เข้ามานี่ฝั่งนี้เลยเข้ามา
ข้างล่างไม่มีบ้านด้วยเจ้าคุณ
ฮะ
นี่จะไม่ให้บ้าน
นี่คือ
ข้างล่างเจ้าคุณข้างล่าง
นี่ ไม่ไม่ไม่ ล้างมือเช็ดมือ ทำไมเราไม่ให้พ้นถนนลงมาเลยเราไปนั่งทำไมริมถนน ตอนนี้รอรอรอ ตอนนี้รอบุคคลสำคัญอยู่ <laughs> ตกลงยังไง อ๋อเห็นไหมเห็นไหมบอก น่าสนไงดูแล้วน่าสนหมดแล้ว น่าสนเดี๋ยวมีมีอะไรให้คุย เห็นไหม มองแต่ไกลไม่ได้แล้ว อ้าวนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหน้านะ นี่มีเชิญแขกนั่งแล้วอ้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยมามาเรานั่งนี่กัน ได้ลูกลูกชายนั่งตรงไหนดีลูก
ตรงนี้ก็ได้ฮะ
เดี๋ยวจะจะได้เห็นหน้าเออจะได้โชว์ความหล่อหน่อย โอ้โห เดี๋ยวลูกหันหันหน้าทางนี้นิดเดี๋ยวพอดีเขาจะ เดี๋ยวให้ กินให้เรียบร้อยก่อน
ผมตกใจมาเยอะอะไรเนี่ย
เหรอ
มึงเชื่อผมป่าผีเหรอ
ฮะ
เชื่อผมป่าผีเหรอ
ป่าผีมีมีผีเหรอ
ไม่รู้ฮะ
อืม แล้วตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สามสิบสามครับ
สามสิบสาม
น่าจะได้
น่าน่าจะได้สามสามปีหน้าก็น่าจะสามสิบสี่ แล้วตอนนี้ลูกทำอาชีพอะไรลูก
เก็บของเก่ามั่งฮะ
เก็บของเก่าแล้วพออยู่พอกินไหมลูก
ก็พอได้ครับ
พอได้ ทำ
เบียดเบียนแม่นิดหน่อย
เหรอ อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างการเบียดเบียนแม่
กับข้าวมาให้ทุกมื้อ
อ๋อ แล้วลูกเอาเงินจุนเจือแม่บ้างไหม
อะไรนะครับ
เราได้เอาเงินให้แม่บ้างไหมเวลาขายของอะไรได้
ผมไม่มีเงินครับผมมีแต่บุญบารมีให้แม่อย่างเดียวเลย
เหรอ
เพราะเงินผมไม่เอาแม่ผมเอาเงินอย่างเดียวเลยผมก็ไม่รู้ว่าเงินผมอยู่ตรงไหน
พอมันก็ขาย
ผมทำบุญอย่างเดียวแต่คือว่าผมทำบุญ บุญไม่ค่อยได้กับผมผมเป็นคนที่ แม่ตาคนอื่นมากกว่าตัวเองครับ
อืม
มันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยเป็นผู้กล้าที่แบบ ไร้เหตุผลเลย
โอ้โห
ยอมทิ้งลูกทิ้งเมียเลยอ่ะ ผมยอมเลยฮะผมยอมลำบากคนเดียวก่อนดีกว่า
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
ทำ
เป็นผู้กล้าอย่าง
ให้เมียเลี้ยงลูกส่วนตัวผมให้
อ๋อ
หากินได้ ไม่เบียดเบียนลูก แล้วก็เมีย
ลูกยังเล็กอยู่เป็นยังไงลูก
เจ็ดเดือนแล้วครับ
นั่นสิ
มีโรคนิดหน่อย
มีมีมีอะไรลูก
มีโรคประจำตัวนิดหน่อยครับ
ใครเหรอ
เขาเรียกเม็ดเลือด อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเด็กเหรอ
กินถั่วปักอ้าไม่ได้ครับลูก นี่มาจากวัดไหนครับ
พุทธแสงธรรม
อยู่ตรงไหนเอ่ย ผมไม่ค่อยได้รู้อะ
หินกอง
อ๋อ
เห็นไหมวัดใหญ่ๆบาทใหญ่ๆอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาครับ
นี่ฝั่งพหลโยธิน เอาตกลงลูก ไปรับไปไปรับซื้อหรือว่าไปเก็บของเก่าลูก
เก็บตามขยะเลย
อืมแล้วพอได้มาก็ขายแล้วเอาเงิน
ยังไม่ขายครับรอให้มันเยอะก่อน
แล้วทีนี้พอขายเสร็จเอาเงินเก็บเองหรือว่าเอา
เงินส่วนนี้ผมขอใช้เอง
ส่วนนี้เก็บไปใช้เอง
ใช่ครับไออย่างเงินเดือนลูก มันมีเงินเด็กแล้วก็มีเงินไอโควงโควิดอะไรนะฮะ แล้วก็ไม่เคยยุ่งกับลูกเลย หกร้อยไม่เคยเอาของลูก กระทั่งวันเกิดทุกอย่างมีคนช่วยผมยกให้ พ่อตาแม่ยายหมด ผมขอให้เลี้ยงลูกผมอย่างเดียวพอให้ผมเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่อย่าให้ลูกผมเป็นอย่างผมเด็ดขาดผมไม่ชอบ
เพราะอะไรเหรอลูก
ผมกลัวเขาจะนินทาลูกผมลับหลังหรือแบบว่ามันมีคนจับดูถูกแล้วทุกวันนี้คนรวยมันก็ต้องได้เปรียบกับคนจนใช่ไหมครับ อยากได้อันนี้ก็ได้ทันใจ อยากจะยิงไอ้นี่ตายก็ยิงได้
อืม
ถูกไหมครับ แล้วลูกผมจนแบบเนี้ยแล้วพ่อมันกวนแบบเนี้ย ก็เลยแบบอย่าให้เหมือนผมเด็ดขาดผมโดนโควิดเคอร์ฟิวมาสองรอบแล้วเนี่ยผมไม่เคยในใจคิดอยากให้ลูกมาเพราะจะได้ไม่โกหกเพื่อน
อืม
ที่อยู่ข้างในเคอร์ฟิวด้วยกัน แล้วก็ไม่มีอะไร
โอเคเดี๋ยว
ถ้าเรื่องอื่นถามผมได้ผมตอบให้
โอเคนะงั้นเดี๋ยวเอา ที่นี่ ต้องหุงข้าวเองหรือว่าแม่หุง
หุงข้าวเองครับหุงดินลินลินลิน
เออ
ดงอะฮะหุงดง
ลองดู
ใช่ฮะตั้งแต่สังยายแล้วครับ
สี่ลูกกินกินได้นานไหมลูกสี่ลูก
โอ้โหทีนี้ไม่ต้องพึ่งแม่เลย
อ่า เอาไปกินสี่ลูกเอาวางไว้นะอ่าสี่ลูกนะ
ขอบคุณครับ
อ่า
มีอะไรให้พรบ้างไหมครับ
ให้พรเหรอ
เอาแบบไม่ให้ต้องมีแบบ ไอสิ่งที่ผมคิด
ก็คือให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
เออไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ให้มีความคิดไม่ดีมาเบียดเบียน <laughs> ใช้ได้แล้ว
เนี่ยแหละข้อนี้แหละที่ผมทำใจไม่ได้เลยไอความคิดเบียดเบียนเนี่ยฮะ
อืม
บางครั้งนึกถึงอ่ะโอ้มันเกินไปครับ
อืม
แต่ผมยังไงผมก็อยู่ ไม่อยู่